สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้พี่โตมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการเลือกซื้อปั๊มน้ำเครื่องพ่นยาตัวใหม่ที่จะเอามาแทนตัวเดิมนะครับผมตัวเดิมของเราตัวนี้นะครับผมมันมีอาการช็อตนะฮะเนี่ย ไฟช็อตไหม้หมดเลยนะครับผมเสียเลยนะฮะตัวนี้ ไฟช็อตไหม้หมดเลยแล้วเราต้องการซื้อ ปั๊มน้ำตัวใหม่เพื่อจะมาแทนตัวเดิมเนี่ยเราจะมีจุดสังเกตตรงไหนบ้างนะครับผมที่ว่า ซื้อมาแล้วจะสามารถใส่ได้เลยโดยที่ไม่มีปัญหานะครับผมจุดสังเกตนะครับผมให้เราดูตรง ฝั่งน้ำเข้ากับฝั่งน้ำออกนะฮะ ฝั่งน้ำเข้าก็คือเป็นฝั่งที่มาจากก้นถังนะฮะ ก้นถังที่ใส่น้ำนะครับผม อันนี้คือฝั่งน้ำเข้าส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งน้ำออกก็จะมาที่ ด้ามจับนะครับผมหรือว่าหัวฉีดนะฮะจุดสังเกตก็คือเขาจะมีลูกศรนะครับผมตรงนี้ฮะ เขาจะมีลูกศรลูกศรอันเนี้ยมันชี้ไปทางนี้นั่นก็หมายความว่าฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งน้ำออกนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมจะสังเกตว่าลูกศร เขาจะชี้ไปทางนี้ใช่ไหม ลูกศรลูกศรเขาจะชี้ไปทางนี้นะครับผมนั่นหมายความว่า ท่อน้ำออก หรือว่าฝั่งน้ำออกเนี่ยเขาจะหยุดฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งน้ำเข้านะครับผมถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะเอามาใช้แทนตัวตัวนี้ไม่ได้นะครับผมเห็นไหม เพราะว่า ลูกศรมันชี้ไปคนละทางกันนะครับผม ลูกศรฝั่งนี้เขาชี้ไปทางนี้ ถ้าถ้าฝั่งเนี้ยชี้ไปทางเนี้ย มันจะเป็นท่อน้ำเข้านะครับผมมันจะเป็นท่อน้ำเข้าเพราะฉะนั้นไอตัวใหม่ตัวเนี้ย ก็ใช้แทนตัวเดิมไม่ได้นะครับผมแล้วตัวไหนที่สามารถเอามาแทนตัวเดิมตัวนี้ได้นะครับผมก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ นี่ครับผมก็คือจะต้องให้ลูกศรมันชี้ตาม ชี้ไปทางเดียวกันนะครับผมอันเนี้ยลูกศรก็จะชี้ไปทางนี้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ลูกศรเขาก็ชี้ไปทางนี้เหมือนกันนะฮะ ตัวเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมตัวนี้สามารถเอามาเปลี่ยนแทนของเดิมได้นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งจุดข้อสังเกตนะครับผมก็คือ ฝั่งน้ำออกนะครับผมฝั่งที่เป็นฝั่งน้ำออกเนี่ยเขาจะมีสองแบบนะครับผมแบบที่หนึ่งก็คือเป็นแบบสวมนะฮะ อันนี้แบบนี้เราจะเรียกว่าแบบสวมนะครับผม อย่างในคลิปตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยนก็คือเป็นแบบสวมเหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับผม เขาจะเป็นแบบเกลียวนะ สังเกตตรงลูกศรนี้นะครับผม ลูกศร พอชี้ไปทางนี้เห็นไหม นั่นหมายความว่าตรงเนี้ยมันเป็นท่อมันเป็นฝั่งน้ำออกนะครับผม ฝั่งน้ำออกอันนี้เป็นแบบเกลียวนะฮะ อันนี้เป็น แบบสวม ที่เราเลือกซื้อนะครับผมเราก็ต้องดูให้ดีนะครับผมว่า ตัวเก่าของเราเนี่ย ฝั่งที่เป็นท่อน้ำออกเนี่ยเขาเป็นแบบสวม หรือว่าเป็นแบบเกลียวนะครับผม ถ้าเป็นแบบเกลียว เราจะมาใส่แบบเนี้ย มันจะใส่ไม่ได้นะครับผม เอ่อจริงๆก็ใส่ได้นะครับผมแต่ว่าเราต้องมีตัวข้อต่อมาเสริมนะฮะ แต่ว่าถ้าซื้อแบบแบบนี้จะดีกว่านะครับผมแบบนี้จะดีกว่านะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม จุดสังเกตต่อไปก็คือ แรงดันบาร์นะครับผมแรงดันบาร์ว่าเราต้องการให้น้ำเนี่ยมันแรง มากน้อยแค่ไหนนะครับผม ตัวเนี้ยตัวใหม่ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมแรงดันอยู่ที่ สิบจุดแปด บาร์นะครับผม ส่วนตัวเก่าตัวนี้ไม่รู้ว่ากี่บาร์นะเพราะว่ามันไหม้ไปแล้วนะครับผม ส่วนอันเนี้ยแรงดันแรงดันจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า บาร์นะครับผมถ้าเราต้องการความแรงเนี่ยเราก็เลือกที่มัน มีเลขบาร์ตรงนี้เยอะๆนะครับผม เนี่ย สิบจุดแปด บาร์อันนี้ก็ถือว่าแรงดีนะครับผม เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนปั๊มน้ำตัวนี้กันนะครับผมแต่ว่าปัญหาก็คือว่าอะไรที่พี่โตมีเนี่ยพี่โตเหลืออะไรตัวใหม่แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมแล้วด้วยความที่อะไรตัวเนี้ยมันเป็นคนละฝั่งกันนะครับผมเนี่ยลูกศรมันชี้ไปคนละทางเห็นไหม ลูกศรชี้ไปคนละทางนั้นหมายความว่าอะไรตัวเนี้ย ตัวสุดท้ายที่พี่โตมีเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหลือตัวนี้นะครับผมตัวนี้ใช้ได้นะฮะ ตัวนี้ใช้ได้แต่ ก็ไม่มั่นใจว่าจะจะดูดน้ำขึ้นหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเก่าที่ถอดออกมานะฮะจำไม่ได้ว่าถอดออกมาเพราะอะไรนะครับผม ต้องไปทดลองก่อนนะครับขั้นตอนในการทดลองนะครับเดี๋ยวพี่โตก็จะมีสายไฟนะฮะ สายไฟแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาสายไฟมาจ้ำต่อกันนะฮะ จากที่จ้ำต่อกันแล้วนะครับผม ตันต่อสายไฟต้องไล่สายให้ดีนะฮะ สายสีแดงนะครับผม จะต้องให้ตรงสายกับสายสีแดงนะฮะเพราะเดี๋ยวตอนเสียบเนี่ยเราจะเอาเนี่ยสัญลักษณ์สีแดงเนี่ยที่เป็นสายบวกเนี่ยมาเสียบเข้ากับ แบตเตอรี่ตรงขั้วสีแดงนะครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นขั้วลบนะฮะ เหมือนเหมือนจะมีน้ำออกนะฮะน่าจะมีลุ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ อ่ามีลุ้นมีลุ้นนะครับผม ได้อยู่ นี่ครับหลังจากที่ทดสอบนะครับผมก็สรุปว่า ปั๊มน้ำตัวเก่าตัวนี้ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับผมแล้วก็วิธีการทดสอบนะครับให้เราดูตรงลูกศรตรงนี้นะฮะลูกศรตรงนี้นะครับผมถ้าลูกศรตรงนี้ชี้ไปทางนี้นะครับผมตรงเนี้ยมันจะเป็นฝั่งน้ำอ่าฝั่งท่อดูดนะครับผมตัวนี้จะเป็นฝั่งท่อปล่อยนะฮะแล้วก็เอาอันนี้นะครับผม จุ่มลงไปในน้ำนะครับผม จุ่มลงไปในน้ำแล้วก็ น้ำก็จะพุ่งออกทางนี้นะวิธีการถอดนะครับผมเราก็จะเอาไขควงปากแฉกนะฮะเนี่ย ไขควงปากแฉกเขาจะมีสกรูเกลียวทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมเราจะถอดสกรูเกลียวทั้งสี่ตัวนี้ออกมาเลยนะครับ หลังจากที่เราคลายสกรูเกลียวทั้งสี่ตัวแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็น ไขควงปลั๊กแฉก ขันตรงเข็มขัดล็อกสายนะฮะเข็มขัดล็อกสายตรงปั๊มนี้นะครับผม ก็ฝั่งนี้ด้วยนะฮะฝั่งที่เป็นฝั่งน้ำออกด้วยนะครับ นี่ครับผม ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ค่อยๆงัดนะครับผมระวังสายฉีก บางทีสายพวกนี้มันเก่านะฮะ ต่อไปนะครับผมหลังจากที่เราถอดแล้วเนี่ยเราก็จะเจอสายไฟสองเส้นนะฮะนี่ครับผม เส้นสีดำกับเส้นสีแดงนะครับผม วิธีทำแบบง่ายๆนะฮะให้เราตัดสายไฟเส้นสีดำกับเส้นสีแดงออกเลยนะครับผม นี่ครับ หลังจากที่เราตัดแล้วนะครับเราก็จะยก มอเตอร์ตัวเก่าออกมาได้เลยการประกอบปั๊มน้ำ
ตอนต่อไปนะครับผมก็จะเป็น
ตัวนี้กลับเข้าไปไว้ที่เครื่องพ่นยานะครับผมวิธีทำอย่างแรกนะครับผมให้เรา จ้ำสายไฟก่อนนะฮะก็คือสายไฟที่เราตัดไว้ตั้งแต่เมื่อกี้นี้นะครับผมจะมีสองเส้นก็คือเส้นสีแดงกับเส้นสีดำนะครับผมแล้วก็ ปั๊มน้ำเนี่ยก็จะมีเส้นสีแดงกับเส้นสีเขียวนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า ให้เราเอาสีแดงเป็นหลักนะครับผมส่วน อีกอีกอีกเส้นหนึ่งเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นสีเขียวสีเหลืองหรือสีอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ให้เราคิดว่าอันเนี้ยมันคือ ขั้วที่จะมาต่อกับขั้วสีดำนะครับผมก็คือให้เราเอาเส้นสีแดงเป็นหลัก เพราะสีแดงคือบวกนะครับผม ส่วนเส้นที่ส่วนเส้นที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นลบนะครับเราก็จะทำการปอกปลายสายโดยการใช้ไฟแช็กลนนะครับผม ทั้งสองเส้นเลยนะฮะ ให้เราเอาท่อหดใส่เข้าไปก่อนนะฮะ เอาท่อหดใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับผม ก็ ที่ปลายทองแดงออกนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เอามามัดรวมกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนท่อหด เข้ามา แล้วก็เอาไฟแช็กลนนะฮะ ทำเหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่ท่อหดเข้าไปก่อนเลย ก็เอาไฟแช็กลน ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการต่อสายไฟ ที่มาจากมอเตอร์เข้าสวิตช์เปิดปิดนะครับผม ตำแหน่งเดิมตรงฐานนะครับผมเขาจะมีรูอยู่นะฮะนี่ครับผมเขาจะมีฐานเดิมอยู่นะฮะเนี่ย ฐานเดิมอยู่เราก็วาง วางให้มันได้ได้รูตำแหน่งเดิมนะครับผม แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะฮะพอดี ลืมสังเกตไปนะครับผมว่าไอ้ตัวเนี้ย ขามันหายไปอันหนึ่งก็เลยไปทอดของเก่านะฮะของเก่าที่เราทอดกันมาเมื่อกี้นะครับ เราก็ติดตั้ง ปั๊มน้ำตัวใหม่ที่เรามาแทนตัวเดิมนะครับผมแล้วก็ประกอบแบตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผมว่าจะเปิดติดไหมนะฮะ อ่าปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับผม ตอนนี้ปั๊มน้ำทำงานแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการประกอบเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะลองเติมน้ำแล้วก็ ลองฉีดยาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ เปิดเครื่องพ่นยากันดูนะครับ อ่าออกแล้วครับน้ำออกนะฮะ ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับผมสำหรับ การเปลี่ยนปั๊มตัวใหม่ใส่แทนตัวเดิมนะครับผม ใส่แทนตัวเดิมที่มันช็อตพังเสียหายนะฮะ เนี่ย ช็อตพังเละเทะหมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ